สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ pinztv นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับวิธีการใช้งานแล้วก็วิธีการดาวน์โหลดนะครับของแอปพลิเคชัน DLTV นะครับ ซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับก็คือมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับโควิด สิบเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการเรียนก็คือในขณะนี้ในช่วงนี้นะครับก็ต้องเรียนทางออนไลน์นะครับ ซึ่งมีหลายช่องทางที่สามารถที่จะเรียนได้นะครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับคือคือเป็นเว็บไซต์ DLTV นะครับ ช่องทางที่สองนะครับเป็นช่องทางของเรียนในทีวีดิจิตอลนะครับ แต่ว่ามีอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในกรณีที่บางบ้านนะครับ มีเครื่องอยู่เครื่องเดียวนะครับ มีทีวีเครื่องเดียวนะครับ แต่ว่ามีลูกหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้น สามารถที่จะเรียนในโทรศัพท์มือถือได้นะครับ โดยใช้เน็ตปกติเนี่ยเน็ตมือถือก็เรียนได้นะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดาวน์โหลดก่อนนะครับ แล้วก็จะนำไปสู่การสอนวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ ตามมานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราเข้า Play Store เลยนะครับ หรือไม่ก็ถ้าเป็น iPhone นะครับ เข้า App Store นะครับ ส่วนของผมก็เข้า Play Store เลยนะครับ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ท่าน ค้นหานะครับ ให้พิมพ์คำว่า DLTV นะครับหรือถ้าใครไม่สะดวกพิมพ์ก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับท่านท่านผู้ชมก็สามารถไปคลิกลิงก์แล้วก็จะนำไปสู่การดาวน์โหลดได้นะครับ โอเค หลังจากพิมพ์ DLTV นะครับ แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับ ก็จะโผล่มาเป็นแอปพลิเคชันของ DLTV แบบนี้นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมก็ติดตั้งเลยนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับซึ่งการดาวน์โหลดนี้อยู่ที่ความเร็วของอินเทอร์เน็ตของท่านผู้ชมนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วก็แป๊บเดียวเสร็จนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ นะซึ่งนับว่าการเรียนผ่าน มือถือนะครับง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องไปเข้าเว็บเข้าอะไรให้ยุ่งยากนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดู ถ่ายทอดสดได้นะครับ หรือไม่หรือไม่ก็ ดูย้อนหลัง หรือไม่ก็ดูล่วงหน้าได้นะครับว่าการเรียนของบุตรหลานของท่านผู้ชมเรียนวิชาอะไรวันไหนนะครับปไหนชั้นไหนนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรากดติดตั้งนะครับ เราก็กดเปิดเลยนะครับ อ่านะครับ ซึ่งเมื่อเข้ามานะครับ ถ้าขึ้นอ่า แบนเนอร์แบบนี้นะครับ ให้กดอนุญาตนะครับ นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวิธีการนะครับอ่าเราไม่ต้องไปใส่ใจมากนะครับอ่าเรามาดูตรงนี้นะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าแรกนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นด้านบนนี้นะครับ เป็น DLTV ช่องต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่า บุตรหลานของท่านอยู่ชั้นปไหนประถมไหนมัธยมไหนนะครับ จนถึงอนุบาลก็มีนะครับเนี่ยดูตรงนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้จะมีช่องต่างๆนะครับ ซึ่งวิธีการจะดูสดนะครับถ่ายทอดสดนะครับ ท่านผู้ชมก็เลือก ชั้นเลยนะครับเนี่ยสมมุติผมจะดูชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับผมกดฟึบ
ตามเชงเทียนฮู้
นี่นะครับ นี่นี่นะครับเราก็สามารถที่จะดูถ่ายทอดสดได้นะครับ ถ่ายทอดสดอันนี้นะฮะจะเป็นไปตามตารางเรียนนะครับที่ทางโรงเรียนเขาจะแจกให้นะครับวันที่นักเรียนเรียน ในคาบเรียนออนไลน์ที่บ้านนะครับจะก็จะเป็นไปตามนั้นนะครับตามตารางถ่ายทอดสดนะครับเนี่ยก็สามารถดูได้แบบถ่ายทอดสดนะครับ ถ้าเป็นชั้นอื่นก็เหมือนกันนะครับสมมุติผมจะไปชั้นอนุบาลหนึ่งนะครับ นะอนุบาลหนึ่งนะครับ เนี่ยมันก็จะมีนะครับ นะ ถ้าเป็นเวลาที่ตามตารางเวลาปกติก็จะมีครูมาสอนนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมเปิด อ่าสิบเที่ยงคืนพอดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นเรื่องอื่นแต่ว่ามีประโยชน์เช่นเดียวกันนะฮะอย่างเช่นรายการเนี่ย รามาคิดนะครับก็คือเกี่ยวกับเด็กๆเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับอนุบาลต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับกรณีที่ท่านผู้ปกครองนะครับท่านผู้ชมนะครับจะดูแบบย้อนหลังหรือไม่ก็ดูล่วงหน้านะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับ ต้องไปกดที่ไอคอนรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับด้านล่างสุดเลยนะครับนะไอคอนรูปสามเหลี่ยมนะครับไอคอนตรงนี้ Live L I V E ตรงนี้จะเป็นไอคอนของถ่ายทอดสดนะครับแต่ว่าถ้ากดตรงนี้นะฮะจะเป็นของการดูล่วงหน้าหรือไม่ก็การดูย้อนหลังนะครับลองกดไปเลยนะครับ กดฟึบ นี่นะครับ นะถ้ากดเข้ามาปั๊บ อันดับแรกต้องดูเมนูด้านข้างเลยนะครับด้านด้านข้างด้านซ้ายนะครับก็จะมีเป็นชั้นต่างๆนะฮะชั้นต่างๆนะฮะสามารถเลือกที่จะดูได้นะครับว่าชั้นไหนนะครับสมมติผมจะเลือกเข้าชั้นป หก นะครับผมก็จะกดฟึบ นะฮะพอกดเสร็จนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะมีเป็นวิชาต่างๆนะครับ นะวิชาต่างๆนะครับสมมติท่านผู้ชมจะดูล่วงหน้าหรือย้อนหลังวิชาคณิตศาสตร์นะผมจะกดเข้าไปดูปุ๊บ เนี่ย ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าด้านล่างของวิดีโอแต่ละวิดีโอนะครับจะมีเป็นวันที่อันนี้เป็นวันที่สิบแปดพฤษภาคมหกสามนะฮะถ้าลองเลื่อนเข้าไปดูนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นยี่สิบสองนะฮะ นะ แล้วก็เลื่อนไปก็จะมีเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นคลิปนี้จะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับคลิปนี้จะเป็นยี่สิบแปดก็อันนี้สามารถดูย้อนหลังหรือล่วงหน้าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปชั้นป หนึ่งนะครับเนี่ยก็จะมีวิชาเหมือนกันนะครับฟึบ อ่านี่ครับวันที่สิบแปดนะครับ มีต่างๆท่านผู้ชมต้องสังเกตวันที่ด้านล่างวิดีโอนะครับให้วันที่มันตรงกับในตารางเรียนนะครับนะให้มันตรงกันนะครับ เนี่ย เนี่ยภาษาไทยฟึบเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับเนี่ยกด กดเลยนะครับ อ่านี่ก็ สามารถที่จะดูได้นะครับ นี่สามารถที่จะดูได้นะครับนี่คือวิธีการนะครับก็สามารถที่จะหยุดวิดีโอหยุดได้นะครับย้อนหลังนิดนึงย้อนหลังได้แล้วก็กดไป นะครับอันนี้นะฮะเนี่ยอันนี้ผมปิดเสียงไว้เดี๋ยวเปิดเสียงแป๊บนึง อ่านี่นะครับ
เขียนเครื่องหมายกากบาท
อ่านี่ครับ
ทับตัว
เปิดเต็มจอตรงนี้นะครับสี่เหลี่ยม เต็มจอนะครับไอคอนสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เนี่ยเปิดเต็มจอก็ไอคอนสี่เหลี่ยมที่อยู่มุมนี้นะฮะที่อยู่มุมนี้นะฮะมันจะมีไอคอนเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ
พยัญชนะที่ถูกต้องรู้จักตัวพยัญชนะไหมเอ
นี่ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับแล้วก็กดไปเลยนะค่รับ
ย
อ่านี่นะครับ
เยี่ยมมากตัวพยัญชนะคือตัว
ก็คือจะเป็นเต็มจอนะครับเนี่ยท่านผู้
ตัวแรกคือตัว
ท่านผู้ปกครองก็สามารถที่จะดูได้นะครับถ้ากดย่อก็คือเหมือนเดิมนะฮะเหมือนในไอคอนของ YouTube นะครับฟึบ นี่นะครับนี่คือวิธีการดูย้อนหลังหรือว่าการดูล่วงหน้าของ การจัดการเรียนการสอนผ่าน DLTV นะครับซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับท่านเยาวชนทั้งหลายนะครับและก็ผู้ปกครองที่จะ ดูแลบุตรหลานของท่านในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ pinztv นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ